มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ออฟธนกฤตแจงความจริงนะคะ หลังเจอดราม่าพาลูกป่วยติดเตียงมาที่หน่วยรับเลือกทหารกองเกิน จากกรณีดราม่าที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ เมื่อคุณแม่ของน้องออฟธนกฤตอดีตนักแสดงหนุ่ม ได้พาลูกชายที่ป่วยติดเตียงเดินทางมาที่หน่วยรับคัดเลือกทหารกองเกิน หลังสัสดีอำเภอ ยืนยันต้องพามาให้ได้ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำการตรวจร่างกาย สร้างความหดหู่ใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากค่ะ จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นดังกล่าว ล่าสุดวันที่ แปด เมษายน แม่ของนายธนกฤตนะคะ ซึ่งมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเปิดเผยว่าลูกชายเป็นนักแสดงภาพยนตร์เรื่อง สิบหก ห้าว สิบเก้า เดือด เมื่อเกือบปีที่ผ่านมาลูกชายถูกสาวเมาสุราขับรถเก๋งมาชนท้ายรถจักรยานยนต์ของลูกชาย จนได้รับบาดเจ็บสาหัส นอนรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู หลายเดือน ต้องมารักษาตัวต่อที่บ้าน ซึ่งสร้างเป็นห้องปลอดเชื้อในสภาพเหมือนคนไม่รับรู้อะไร ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ปัจจุบันหมดเงินค่ารักษาไปกว่า สาม ล้านบาท แต่ว่าคู่กรณียังไม่มาช่วยเหลือใดๆ ที่ผ่านมาตนเองทราบว่าลูกชายจะต้องไปเกณฑ์ทหารตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว พยายามเดินเรื่องแจ้งไปทางสัสดีอำเภอเมือง ว่าลูกชายตนเองประสบอุบัติเหตุจนปัจจุบันยังไม่ได้สติ ต้องทำห้องปลอดเชื้อที่บ้านให้ลูกชาย พร้อมทั้งนำคลิปสภาพของลูกชายใบรับรองแพทย์ บัตรผู้พิการ รวมถึงจะให้ผู้นำชุมชนมาเป็นพยานให้ แต่ว่าสุดท้ายวานนี้ทางสัสดีประสานมาทางผู้นำชุมชน ให้นำลูกชายตนเองไปที่หน่วยรับเลือก เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำการตรวจร่างกาย เพื่อที่ปีต่อๆไปนั้นจะได้ไม่ต้องมาทำการผ่อนผันอีก ซึ่งตนเองก็พยายามถามว่ามีทางอื่นไหม เพราะว่าการที่นำลูกชายซึ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อง่าย ไปที่หน่วยนั้นมันลำบากมาก เพราะว่าลูกชายอยู่ในสภาพที่ไม่รับรู้อะไร และยังต้องใช้เครื่องออกซิเจนช่วย จึงต้องประสานรถ หนึ่งหกหกเก้า มารับ และการออกนอกสถานที่เป็นการเสี่ยงมาก หากเกิดอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ